สิบ อันดับโปเกมอนที่มีค่า ซี พี สูงที่สุด สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่แนะนำโปเกมอนที่ควรมีไว้ประจำยิม สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเอาใจเทรนเนอร์สายจริงจังที่ซีเรียสกับ ซี พี หรือ Combat Point สำหรับการต่อสู้เพื่อยึดยิมและครองตำแหน่งเท่ๆ อย่าง Gym Master กันนะคะ ถ้าผู้เล่นคนไหนคันมือก็สามารถเดินไปยังยิมต่างๆ ที่ปรากฏ แต่ผู้เล่นจะต้องจับโปเกมอนจนกว่าจะถึงเทรนเนอร์เลเวล ห้า เป็นอย่างต่ำ และได้ทำการเลือกฝ่ายแล้ว ผลตอบแทนของการมียิมเป็นของตัวเองก็คือ ถ้าผู้เล่นส่งโปเกมอนสุดโหดเฝ้ายิมครบ ยี่สิบ ชั่วโมง ก็จะได้รับรางวัลโปเกคอยส์หรือเหรียญทองปิกาจู ที่ต้องเติมเงินเพื่อซื้อมัน ในการแลกเปลี่ยนไอเทม cash ในร้านค้าแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยสักกระบาท งานนี้สายฟรีห้ามพลาดนะจ๊ะ และต่อไปนี้คือโปเกมอนที่มีค่า ซี พี สูงที่สุดค่ะ ไปดูกันเลย อันดับ สิบ เบสเบตอน เบสเบตอนเป็นโปเกมอนที่มีรูปร่างเป็นก้อนโคลน มีธาตุเป็นพิษ พัฒนาร่างมาจากเบสเบต้า โดยเบสเบตอนที่มีเลเวลเต็มสุด จะมี ซี พี สูงถึง สองพันหกร้อยสอง หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตาย เป็นท่า Dark Pulse อันดับ เก้า ลิซาดอน ลิซาดอนเป็นโปเกมอนคล้ายมังกร ตัวสีส้ม วิวัฒนาการมาจากลิซาโดะ ซึ่งวิวัฒนาการจากฮิโตคาเงะอีกต่อหนึ่ง ถ้าจะจับเลยก็ค่อนข้างหายากสักหน่อย แนะนำว่าให้เก็บฮิโตคาเงะแล้วนำลูกอมมาทำวิวัฒนาการจะง่ายกว่า ตัวฮิโตคาเงะเนี่ยจะมี ซี พี มากกว่า สี่ร้อย เป็นตัวที่สมควรนำมาวิวัฒนาการร่างมากที่สุด โดยลิซาดอนที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สองพันหกร้อยหก หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตาย โดยกดค้าง Fly Blaze อันดับ แปด บูสเตอร์ บูสเตอร์เป็นโปเกมอนธาตุไฟที่เกิดจากการวิวัฒนาการร่างอีวุย แต่การวิวัฒนาการร่างจะเกิดแบบสุ่ม เพราะยังไม่มีโปเกมอนที่มีการพัฒนาการร่างจากอีวุยอีกสองตัว ได้แก่ ชาวเวอร์ และทันเดอร์ ซึ่งสายอีวุยเป็นสายที่วิวัฒนาการไม่ยากมากนัก ใช้ลูกอม ยี่สิบห้า เม็ดเท่านั้น แถมได้ค่า ซี พี สูงหลักร้อยปลายๆถึงหลักพันนิดๆ โดยบูสเตอร์ที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หน่วย และถ้าให้สุดยอดก็ควรจะต้องมีท่าไม้ตาย Heart Wave อันดับ เจ็ด เกียราดอส เกียราดอสเนี่ยเป็นโปเกมอนประเภทบิน ธาตุน้ำที่วิวัฒนาการมาจากคอยคิง โดยเงื่อนไขของการวิวัฒนาการเป็นเกียราดอส ผู้เล่นจะต้องส่งคอยคิงตัวซ้ำๆไปหาด็อกเตอร์ เพื่อนำลูกอมสะสะสมให้ได้ สี่ร้อย ลูกขึ้นไป ให้ผู้เล่นเก็บคอยคิงที่มีค่า ซี พี มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะเวลาอัพเป็นเกียราดอสจะมีค่า ซี พี สองพันหนึ่งร้อย อัพ โดยเกียราดอสที่มีเลเวลเต็มสุดจะมีค่า ซี พี ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบแปด หน่วย และถ้าให้สุดยอดจริงๆ ก็ต้องมีท่าไม้ตาย Hydro Pump อันดับ หก ชาวเวิร์ส ชาวเวิร์สเป็นโปเกมอนธาตุน้ำที่เกิดจากการวิวัฒนาการร่างอีวุย แต่การวิวัฒนาการร่างจะเกิดแบบสุ่ม เพราะยังไม่มีโปเกมอนที่วิวัฒนาการจากอีวุยอีกสองตัว ได้แก่บูสเตอร์และทันเดอร์ ซึ่งสายอีวุยเนี่ยจะเป็นตัวที่วิวัฒนาการไม่ยากนัก ก็ใช้ลูกอมประมาณ ยี่สิบห้า เม็ดเท่านั้น แถมได้ค่า ซี พี สูงถึงหลักร้อยปลายๆถึงหลักพันนิดๆอีกด้วย โดยบูสเตอร์ที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สองพันแปดร้อยสิบหก หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตาย Hydro Pump อันดับ ห้า นัสซี นัสซีเป็นโปเกมอนประเภทหญ้า พลังจิต วิวัฒนาการร่างมาจากธามะธามะ ด้วยพลังโจมตีที่หนักหน่วงและฉายแววความเก่งในช่วงค่า ซี พี ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับท่าโซลาบีม แสงเลเซอร์พลังงานดวงอาทิตย์สุดโหดที่สามารถจัดการกับศัตรูได้ทุกธาตุ แต่ข้อเสียคือชาร์จท่านานมาก ถ้าเจ้าตัวนี้ไม่ถึกไม่ทนจริงๆ อาจจะโดนตบร่วงก่อนร่ายเสร็จเป็นแน่นอน โดยนัสซีที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี สูงถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตายโซราบีม อันดับสี่ ลาพลาส ลาพลาสเป็นโปเกมอนประเภทน้ำ น้ำแข็ง จัดเป็นโปเกมอนที่หายากและไม่ได้เกิดจากการวิวัฒนาการ งานนี้อาศัยดวงล้วนๆในการตามจับ โดยนัสซีที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบ หน่วย และท่าสูงสุดควรจะมีท่าไม้ตาย บริษัท อันดับสาม วินดี้ วินดี้เป็นโปเกมอนในตำนานจากการวิ่งข้ามทวีป หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามท้องเรื่องแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นธาตุไฟที่มีพลังโจมตีพื้นฐานค่อนข้างสูง และคงตัวในช่วง ซี พี ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการร่างมาจากกาดี้ มีท่าเด็ดคือ Flamethrower ที่ร่ายเร็วและแรงมาก โดยเฉพาะกับพวกแมลงและน้ำแข็ง แต่อ่อนแอกับพวกธาตุน้ำ โดยวินดี้ที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตาย Flamethrower อันดับสอง คาบิกอน คาบิกอนเป็นโปเกมอนขี้เซาประเภทไร้ธาตุโดยร่างกายที่โตของมันทำให้การต่อสู้ของคาบิกอนเนี่ยเป็นประเภทที่เรียกว่ายืนแลกหมัดมากกว่าการกระโดดหลบ ถึงท่าโจมตีปกติจะค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับโปเกมอนตัวอื่น แต่มันมีท่าโหดๆอย่างบอดี้สแลมที่ใช้น้ำหนักตัวอันมหาศาล สามารถส่งเป้าหมายกลับไปเป็นโปเกบอลได้ในครั้งเดียว โดยคาบิกอนที่มีเลเวลเต็มสุดจะมี ซี พี ถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง หน่วย และถ้าให้สุดยอดควรจะมีท่าไม้ตายบอดี้สแลม อันดับหนึ่ง ไคริว จอมโหดตัวจริงที่แกร่งทั้งพลังโจมตีปกติและท่าไม้ตาย ถึงแม้ว่าไคริวจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง และพวกมันมีความฉลาดเหมือนมนุษย์ ดังนั้นไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากเลย สำหรับเจ้าไคริวที่มีค่า ซี พี สูงมากถึง สองพัน กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าต้องใช้พรรคพวกมารุมสกรรมกันเลยทีเดียว ถึงจะเอาเจ้านี่อยู่ เรียกได้ว่าระดับบอสชัดๆ โดยไคริวที่มีเลเวลเต็มสุดเนี่ยจะมี ซี พี ถึง สามพันห้าร้อย หน่วย และทุกท่าเป็นท่าสังหารโหดทั้งสิ้น ไม่ว่าท่าไหนก็ตาม โปเกมอนเทรนเนอร์คนใดมีข้อมูล หรือว่า trick ในการจับโปเกมอนเด็ดๆ ก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์สายจริงจังหรือสายสมัครเล่นก็ตามนะคะ ไล่จับโปเกมอนอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็อย่าลืมนึกถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโปเกเด็ก by True Move H ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ